ฮัลโหลสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ แป้งจะมาเล่นเกม Searching for the Elephant นะคะ เป็นเกมที่เกี่ยวกับ คู่หู2ตัวนะคะ ที่มีช้างกับหมีเนี่ยแหละ วันหนึ่งหมีเขาได้ตื่นขึ้นมานะคะ พร้อมกับสังเกตว่า เฮ้ย ช้างไปไหน เพื่อนของเขาไปไหน อะไรอย่างงี้นะ เราก็เลยต้องไปตามหานะคะ ว่าตกลงเนี่ยเขาไปไหนกันแน่ เนี่ยค่ะ สังเกตว่าเหลือแต่รองเท้านะ หาของ โอเค เป็นเกมแนวไขปริศนานะคะ แต่ละด่านก็จะไม่เหมือนกันนะ ให้เรา ไขปริศนายากง่ายต่างกัน ภาพค่อนข้างที่จะน่ารักมากเลย เนาะ โอเค ได้ที่เปิดประตูมาแล้ว เฟียวเฟียวเฟียว แต่เดน โอเค นั่นนายหรือเปล่า นั่นใช่นายหรือเปล่า ตอนนี้เราต้องหาไม้ เจอแล้ว นั่นใช่นายหรือเปล่า ตอนนี้นะคะ เหมือนกับว่าเราต้อง ทำยังไงก็ได้ให้ นกเหรอ อ๋อ เข้าใจแล้ว ให้นกบินมาตรงนี้แน่เลย เฟียวเฟียว แล้วนกก็จะร้อน เออ น่ารักดี นั่นใช่นายหรือเปล่า อ้าว ไม่ใช่ สรุปอีนี่คือชะมดนะคะ ชะมดที่กำลังติดรู <laughs> ติดรูนกอยู่ ทำอะไรได้บ้าง เห็ดต้องการน้ำ อันนี้ต้องการกระบวย กระบวย เอ้ย กระรอกขี้งก กระรอกดุนะ อันนี้มดเหรอ อ๋อ เอานี่ไปให้มัน ได้มาแล้ว เอา แล้วก็เท เรียบร้อย แล้วไงต่อ ต้นไม้เหรอ เอาต้นไม้ ไปจักรจีอันเนี้ยเหรอ จักรจี จักรจี อ๋อ ต้นไม้ไปเกาะกับตัวชะมดนะคะ ทำให้มดเนี่ย มันไต่ชะมด โอ้โห น่ารักอ่ะ พูดเลย โอเค ต่อไปนะคะ เป็นด่าน ไอตัวนี้คือตัวอะไร ไอตัวที่มันอืดๆแน่เลยที่มันแบบค่อยๆขึ้นไป ค่อยๆขึ้นไป ตื่นได้แล้ว อันนี้ไม่มีแผ่นซีดีนะคะ ดูเหมือนเราว่าต้องตามหาแผ่นซีดี อ่ะ เจอแล้ว นอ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 โตโตลอลอ ตื่นได้แล้วนายอ่ะ ตื่นได้แล้ว น้ำ แล้วยังไงต่อ อ๋อ 4 1 2 ใช่ไหม 1 2 3 4 อ่ะ 4 1 2 อันนี้ไม่มีอ่ะ อันนะ โอ้ย อ๋อ จะต้องเอาอันนี้ ห้ามโดนขอบหรือเปล่าเนี่ย เอ้ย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  ไอพวกนี้คือตัวอะไรอะ เพียวเพียวเพียว เพียวเพียวอุ้ย วู้ฮู้บู โอเค ชนะแล้ว แล้วก็เอาอันนี้มา ปิดน้ำเหรอ ใส่รูนี้ อ๋อ เอามากั้นน้ำ โอเค ได้มาแล้ว เดี๋ยวนะ เปิดทางได้แล้วอ่ะ สุดยอด และแล้วอีตัวนี้ก็ยังไม่ตื่นนะ มึงตื่นได้แล้ว ตื่นได้แล้วนะ มันเช้าแล้วนะ ฉันเมา เมื่อวานฉันหนักไปหน่อย อันนี้คือ ให้ เดี๋ยวนะ โอ้โห ยากอะ เดี๋ยว เย้ ได้แล้ว ได้แล้ว เก่งจังเบย เก่งจังเบย เป็นการมาจนภัยที่ค่อนข้างจะซับซ้อนนะคะ ใครไม่รู้คิด กลไกบ้าอะไรขนาด อ้าว โอเค จืด อันนี้คืออะไรนะ เราต้องหาทางปลดล็อก อันนี้หรอ จับไม่ได้ อ๋อ นี่ไง สามเหลี่ยมคว่ำ สามเหลี่ยม ครึ่งวงกลม อันนี้ก็ต้องเป็นครึ่งวงกลม ตะดัน เย้ เก่งแล้ว เก่งจังเบย มีผีเสื้อ ผีเสื้อออร์แกนิก เรียบร้อย อันนี้คืออะไร อ๋อ ให้กดตามนะ โอเค ยิ่งความจำสั้นๆอยู่เนี่ย กลม เหลี่ยม หยึกหยัก ยุกยิก ครึ่งครึ่ง สามเหลี่ยมคว่ำ สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม ผิด สามเหลี่ยม หยึกหยัก กลมกลม ดอกไม้ กลมกลม สามเหลี่ยม สามเหลี่ยมอะ สามเหลี่ยมดอกไม้ กลมกลม สามเหลี่ยม เอ้ย กลมกลมดอกไม้ เรียบร้อยแล้ว เราได้ปิดสวิตช์เรียบร้อย ชะแวง โอ้โห อีช้างนี่ก็หายไปไหนเนี่ย หายหัวไปไหน โอเค ตานี้คืออะไร โอ้โห ปริศนา ปริศนาพราเพลิน เอาตั้งแต่ตรงนี้ดีกว่า ชึบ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  โอ้ yes oh my god ตะแดน ได้แล้ว แล้วไงต่อ เอ้ย ห้ามไป อ๋อ อันนี้คืออะไรอะ กาแฟเหรอ กาแฟใส่กับน้ำ เอากาแฟให้มันกินแน่นะ แล้วเครื่องช็อตแน่เลย เอา มีความสุขอีก ไอ้นี่อะไร อะโดรอะไรติก อ๋อ เอาอันนี้ผสมกับน้ำ ไหนดูจิ ไฮโฟนิก อ๋อ ยานอนหลับ เรียบร้อย ช่วยหมี นายเห็นช้างเพื่อนของเราหรือเปล่า ตามข้าพเจ้ามา ได้เลย ช้างอยู่ไหน เจ้าช้างอ้อย นี่อะไร อันนี้อะไร เอ้า เดี๋ยวนะ อ๋อ คืน อ๋อ ต้องทำเวลามันเผลอใช่ไหม ได้แล้ว ยิปปี้ แล้วเอาอะไร เอาอันนี้เหรอ เอาอันนี้มาใส่ในหุ่นนี้แน่เลย เอาหัวใจไป ไม่ใช่ แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ ใส่ตรงนี้ อ๋อ เครื่องขัดข้อง เครื่องขัดข้อง แล้วก็กลมๆ ใส่ตรงนี้อ่ะ อ๋อ ใส่อันนี้ ชวบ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  หนู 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 หนูวิ่งออกมาแล้ว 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 แล้วไงต่อ อ๋อ เปลี่ยนทิศ หนูไว้ทำให้เครื่องขัดข้อง โอ้ย เกมนี้แม่งน่ารักว่ะ โอเค พวกเราหรือมาช่วย โอ้ย กรรม ถูกจับตัวซะแล้ว ทิ้งไป แกทำอะไรของแก อ๋อ อย่าทำแบบนี้ เออ มา อ๋อ นี่มองไม่เห็นแล้วใช่ไหม น้ำมันเยิ้มเลย โอเค ช้างเพื่อนรักอยู่ไหน นี่ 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 ฟึบ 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 โอ้ย เอาใหม่ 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 ใจเย็น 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 ใจเย็นเย็นนะจ๊ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค เอามา ปลดล็อก ทุกคน เอาช้างอะ ช้างอะ ช้างอยู่ไหนอะ ช้างกูอยู่ไหน โอเคนะคะ ต่อไปเป็นเกม ทำอะไร ปัก ปัก ต้องมีปักเหรอ เฮ้ย พวกนี้มามอง โอ้ย ถ้าเพื่อนๆเคยเล่นเกมนี้นี่ก็จะรู้ว่ามันอาจจะ มันดูแบบด่านเยอะเนาะ เป็นแป้งนี่ถ้าไม่ได้แคสเกมนี้อาจจะไม่เล่น อาจจะไม่เล่นต่อ มันดูยากอะ ต้องการล้อ ปึ๊บ เรียบร้อย กลับไป แต่มันก็ดูเดาง่ายอะ คือเดาได้ว่าต้องทำอะไรบ้าง เนาะ ใช่ไหม โอเค เกมนี้อาจจะน่าเบื่อนิดหน่อย แต่ว่าอยากรู้เหมือนกันว่า สุดท้ายตอนจบช้างมันไปอยู่ที่ไหนอะ โอเค แล้วก็ โอ้โห งานหยาบ ฟังฟันละ ยากมาก ว้าว My God สวรรค์โชคช่วยจริงๆ แล้วพวกเรารีบออกไปกัน พวกเรารีบออกไปกัน แล้วช้างอยู่ไหนอะ และแล้วเราก็ได้ช่วยสัตว์ทั้งหลายนะคะ ออกมาจากโรงงานนรก แต่เราก็ยังไม่เจอช้าง อ้าว ช้าง นายไม่ได้โดนจับเหรอ เออ มึงแค่ละเมอ โอเค <laughs> คือมึงไม่ไปตามหาในป่าละจ๊ะ อีหมี โอเคค่ะ ยังไงก็จบคลิปนี้แล้วนะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย